เข็มขัดรัดท่อนะครับที่เป็นท่อยางท่อน้ำต่างๆปกติแล้วก็ใช้กันเป็นแบบนี้เนาะนี่ นะเป็นตัวแบบนี้ธรรมดานะ เนี่ยนะครับนะทีนี้มันจะมีปัญหาว่าด้านหลังเนี่ยเวลามันขันไปแน่นๆปั๊บเนี่ยมันจะไปกินเนื้อยางเห็นไหม นี่เห็นไหมมันจะเป็นรอยนะ ทีนี้มันก็เลยไปสั่งตัวใหม่มานะ ดูความหนา นะ ต่างกันเยอะนะพื้นที่รัดต่างกันเยอะน่าจะแน่นกว่าเดิมเยอะนะครับถามว่าจำเป็นไหมผมว่าก็ไม่จำเป็นหรอกนะครับนะ แต่สำหรับคนที่แบบอยากจะใส่ให้มันสวยนะแล้วก็อยากจะได้แบบทนๆนะใช้งานยาวๆก็ลองหามาใช้ดูนะครับเป็นของที่ใช้กับพวกเทอร์โบแต่ง ของซิ่งนะ ด้านใต้เปรียบเทียบกันเห็นไหม ตัวนี้เรียบเลยเห็นไหมเรียบเนียนนะครับ แล้วก็กว้างกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เปลี่ยนนะทีละจุดให้มันครบเลยนะครับตัวรัดท่อ เทอร์โบนะครับ